สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ใน seed ที่มีชื่อว่า The Deadrock Enderman นะครับผม ใช่ผมใช้ seed ตามชื่อเขาเลยเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราจะเจอกับเจ้า Deadrock Enderman เนี่ยต้องใช้ seed อะไรนะครับผม ซึ่งเจ้า Deadrock Enderman เนี่ยก็เป็น Enderman ที่แบบสุดโหดมากเลยนะฮะ มาดูซิว่า seed ใส่ชื่อมันเนี่ยมันจะเจอหรือเปล่าหรือไม่เจอนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังหาหินอยู่คุณนิวทำอะไรอยู่
ตัดไม้อยู่
ขุดหินตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันเป็น biome อะไรไม่รู้คุณผู้ชมเป็น biome ที่แบบมีหลุมศพหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
เนี่ยตีเขียวมันคือหลุมศพเปล่าวะ ขุดไปดู ก็ เจ้าตัวนี้นะฮะ ถามว่าน่ากลัวไหมนี่ผมไปดูคลิปของต่างชาติมานะเขาบอกเขาเจอในถ้ำนะคุณผู้ชมก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากเจอมันเราต้องลงเหมืองเฮ้ย พ่อมึงดิ
อืม
ขอโทษนะขอคำหยาบตกใจไงอยู่ดีมันก็ลงมา
เฮ้ยเจอลาพิษ
เฮ้ย ลาพีชแต่คุณยังไงล่ะ
ไม่มีที่ขุดเฮ้ย
เฮ้ย
หลายก้อนนะ
ปกติลาพีชมันต้องอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่
นี่มันไม่ใช่ถ้ำนะ
วักวัก
คือเขาปรับการอันนี้ไหมอ่ะการสุ่มใหม่ของบล็อก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเวอร์ชันใหม่อ่ะจำไม่ได้แล้วนะฮะ เวอร์ชันเก่ามันไม่ได้พบแบบง่ายๆขนาดนี้หรอกผมจะขังคุณนิวไว้
ใช่
ลาก่อน อ้าวคุณนิวเป็นหลุมศพแล้วนะตอนนี้
ฮะ
ออกมาไม่ได้ <laughs> เป็นซอมบี้ไง โอเค
เป็นซอมบี้เหรอ
ทำที่ขุด แล้วก็ ทำดาบ ไปเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ไปทางไหนดีไปตรงนู้นไปตรงไหน ไปที่แบบกว้างๆอ่ะคิดว่าคุณนิวว่าไปทางไหนดี
ไป ไป
ไปทางนี้ดีกว่ามา ไม่ต้องแล้วผมจะถามคุณนิวทำไม
ทางไหน
<laughs> ถามไว้เผื่อคุณนิวบอกไปทางไหน สรุปไปทางไหน
ไปข้างหน้า
ข้างหน้า
ใช่
โอเคงั้นผมนำไปก่อน ไปซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย
เดินหน้าไปแล้วก็ลงหลุม จากนั้นก็โดน creeper ระเบิดตายหุยทำไมหมาสีดำมันกัดไอเนี่ย มันกัดจิ้งจอกอ่ะโคตรเท่เลยว่ะ
เฮ้ยมีหมาเฮ้ยมีหมาสีดำด้วยเหรอ
เพิ่งรู้ว่ามันมีหมาสีดำ
ถ้าเราตีมันจะเป็นไง
มันกัดจะไปตีมันวิ่งไล่จิ้งจอกเราต้องช่วยจิ้งจอกแล้วอย่า ตึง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 
เฮ้ยอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน
ผมคือฮีโร่ ผมมาช่วยจิ้งจอกท่านผู้ชม
อย่าฆ่ามัน
ฆ่ามันจิงชิงเรียบร้อยจิ้งจอกหนีไปเห็นไหมผมบอกแล้วผมคนดี เห็นไหมมันไม่ตามแล้วเราต้องช่วยจิ้งจอก
โอเค
เพราะว่าจิ้งจอกเนี่ยมันคือ
แกตายละ
เฮ้ยหยุด หยุด
อ่ะ
อย่าฆ่ามันไป
โอเค
ข้างหน้าดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเกาะท่านผู้ชมซีดนี้โอ้โหเป็นเกาะอีกแล้วอ่ะ ไปหาไอ้โครงกระดูกมาเนี่ยแล้วก็เอาหมาสีดำมาเลี้ยงไว้ผมคิดว่าหมาสีดำมันน่าจะโหดนะ
โหดละ
เพราะว่ามันสีดำไงปกติมันสีน้ำตาล
สีดำทมิน
หรือว่าอาจจะเป็นลางร้ายก็ได้นะเพราะเราเจอหมาสีดำ
มันมี
ถ้ามีต้นไม้แบบนี้แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องเป็นไอ้นั่น
เกาะเหรอ เป็นไอ อะไรอะ
แหละถ้ำที่มันมีพืชเยอะๆเฮ้ยผมเจอบล็อก
อ๋อ
bedrock เดี๋ยวทำไมบล็อก bedrock มันมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวว่า หรือว่า
หรือว่าพวกเราจะเจอกันแล้วว่ะพวกเราจะเจอแล้ว
เฮ้ย หน้ามันอยู่ข้างล่างแน่เลยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างแน่เลย
อยู่ในถ้ำเหรอ
ใช่
ตามที่เขาบอกเลยดูดิโอ้โหบล็อก bedrock โคตรเยอะ
โอ้ไม่
ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรผมไม่กลัวแล้วมันชมเพราะว่ามันเป็น Enderman อย่าลืมว่า Enderman เนี่ยมันกากนะ
ใช่
ผมดูในคลิปฝรั่งเขาก็เจอเขาก็ไล่ตีแล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วมันก็วิ่งไล่ตามแค่นั้นแหละรู้สึกว่า Enderman ตัวนี้ไม่สามารถ warp ได้ด้วยนะ
โอ้ย
เฮ้ยแล้วไม่เอาถ่านก่อนเหรอ เฮ้ยระวังนะไอ้หญ้าเนี่ยตีทีเดียวมันหล่นมาเลยมันตกมาเลย
ใช่เหรอ
เออโอ้ยนี่ผมเอาเฮ้ยมีปลาโอ้
มีผล ฮะมีปลาด้วยเหรอ
my god
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานีโม่
ใช่เหรอ มันมาได้เผื่อ
มันโม่ไง
ฮะ
มันโม่มันก็เลยมาได้
วัด
<laughs> คนดูว่างงอะไรโม่ โอเคผมขอขุดถ่านก่อนนะผู้ชมมาดูดีที่ผมอ่ะมันมีปลานีโม่จริง มันพูดได้ด้วยมันบอกว่าคุณนิวกาก
มัน โอ้ย
นี่ไงเฮ้ยมันมีปลาด้วยปกติในถ้ำไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีอัปเดตไหมหรือเปล่า
ปลามันไม่สามารถอยู่ในถ้ำได้ท่านผู้ชม
อุ้ยผลไม้
มันอยู่ได้กี่ไม่ชนิดอันนี้เป็นชนิดอะไร
ดีโม
ชนิดนีโม่
มีผล
ยกล้อไม่เป็นนีโม่ยกล้อไม่เป็น
มีผล มีผลไม้ด้วย
นี่กูฆ่าหมดแหละปลานีโม่อะไรกระจอก
อุ้ยอาหารปลา
โอ้ยทำไมพอฆ่าปลานีโม่ทำไมมันสีปลาเหมือนกับว่ามันเป็นปลาการ์ตูน
เออ
ก็ถูกไงนีโม่ไง ปลาการ์ตูนไง
ช่าง เออ คืออะไร
เออช่างมันเลยมึงไม่เคยดูไงมึงไม่ทันไงเกิดไม่ทัน
เคยดู
เฮ้ยตรงนี้ไม่มี
ปลาดิโม
ออกทางนี้ ลงถ้ำข้างล่างระวังลาวา
โอเค
ใครโอ้ย
มันมีตัวสีฟ้าด้วย ดิโม
โอ้ทำไมบล็อก bedrock มันเยอะจังวะเอ้ยไม่ใช่บล็อก bedrock บล็อก bedrock โคตรเยอะ เฮ้ยผมจะลงมายังไงเออทำไมไม่ลงทางนู้นมีน้ำอยู่เนี่ย ขอขุด
อุ้ย creeper
อันนี้ก่อน ผมต้องการถ่านจะทำดาบ
ทำอะฐานทำดาบเหรอ
ใช่ผมจะทำดาบถ่าน
มันมีด้วยเหรอ
ไม่มี <laughs> ดาบเล็กดาบเล็ก
เฮ้ย สไลเดอร์ ปิ้ว เฮ้ยเจอเพชรว่ะ
โอ้ยไหนเพชร
อยู่ด้านล่าง ไม่รู้กี่เม็ด
เฮ้ย
สไลเดอร์ลงมาเลย
วู้ โอ้ยสดชื่นมาก
นี่ไง นี่เพชร
ขุดไม่ได้อะ
มันไม่มีที่ขุดอ่ะ
ไม่เป็นไรผมมีที่ขุดยังไงล่ะ
มีเหรอ
ผมขอคราฟก่อนเตาเผา
มีกี่อันอ่ะ
ของผมนะ
เฮ้ยมีอยู่สองอัน
ไปหาดีเหล็กในถ้ำมีเต็มหมด
ขโมยขโมย
เฮ้ย creeper มันตกมาตายว่ะ เห็นไหม
เออ มันตกมาตาย
กระตุกท่านผู้ชม มายังไง
ตายละวาเฉยเลย
ไหนอะ เอาแล้วทำไมตายเนี่ย
ไปทางนี้
โอ้ ตายแล้วคุณนิวโคตรกากอ่ะอุ้ยได้2ชิ้น พอดีผมจะทำดาบ เดินตามมาตามจำทางได้ไหม จำทางได้ไหม
ไปทางไหนแล้วนะ
บอก
ทางซ้ายไปทางตรง
เลี้ยวซ้ายมาเกิดจนกดเกิดแล้วก็หันซ้ายแล้วก็เดินมาตรง
ทางซ้าย
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะคุณนิวจะมาถูกไหมจงหรือว่าจะเดินหลงและกูก็ตาย โอ้
อ่ะ
ยกว่าจะได้ของท่านผู้ชม โชคดีนะที่ยังมีที่ขุดเหล็กกับไอเนี่ย ไม้นิดนึง เฮ้ยมันงอกต่อหน้าเลย
ถ้าไม่ค่อยมีเลยนะ เฮ้ย
หาดิ
มันงอกได้ด้วยวะ
หาดูดิมันต้องมี Enderman Deadrock แน่เลย Deadrock Enderman คือมันแปลกตั้งแต่ไอ้บล็อกไอ้ Bedrock มันอยู่หน้าถ้ำแล้วแหละ
ใช่
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเจอ diamond เย่
ใช่เหรอ
ใช่อ้าวโดนซอมบี้กัด เฮ้ย diamond โอ้ย2ชิ้นนะผู้ชมโชคดีจัง งั้นเราก็ได้คืนมาแล้วสิ
ยำยำยำ
แต่ดูซิว่ามีฐานหรือเปล่า
มีปลาหมึกถ้ำด้วย
ปลาหมึกกินได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ไอ้นั่นมา
ถ้าปลาหมึกกินได้น่าจะดีนะ
เฮ้ย diamond อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนนี่ไง ไหลมาไหลมา เฮ้ยเอามาแล้วไปแย่งทำไมเนี่ย
เอาไปไปเฮ้ยแล้วตีทำไม
ตายซะ
แล้วไดมอนด์อยู่ที่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เอาละหงุดหงิด
เตอ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจมันตีเบงไงแล้วมันก็ตกไปเลย
ตรงไหนวะ ไปทางนี้ ไปทางนี้ ก็ตรงไป
skeleton ไปไปไปกิกะโอ้ยจะตายไม่ได้ ห้ามตายห้ามตาย โอ้แย่แล้วมันมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ว้า เฮ้ยโชคดีท่านผู้ชมมี diamond กับที่ขุดที่ไม่ตกลาวานะ
ว้าวว้าวว้าว
งั้นผมก็ยัง
ของตก ไดมอนด์ก็ตก พี่ฝนก็ตกกันเลย
ผมเกลียดลาวาว่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูฝ่ายนู้นก่อน นี่ตรงนี้มีเหล็กนะฮะแล้วก็บล็อก bedrock เหมือนกัน แล้วก็มี skeleton 2ตัวที่มันกำลังจะฆ่าผมนะครับและผมก็ทำการหลบ และก็หลบไม่ได้ถอยก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยถอยก่อน มันมาแล้วใครมีดาบมั้งเนี่ย
ไม่มีดาบเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วงั้นผมจะแอบอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ เอายิงมาดิยิงไม่ได้อยู่ในน้ำนะฮะ bye bye ครับผมโดนน้ำไหลไปแล้ว ยังอีกตัวหนึ่ง โอ้โห3ตัวเลยเหรอ แม่งเอ้ย ผมต้องใช้วิชานินจาตัวเบาเฮ้ยตรงนี้มี อะไรไม่รู้แต่ขอไปก่อน
โอ้ยโอ้ย
เจออะไรอะ
โดนแล้วว่าไอ้ตะเกียวมันยิง
หนีดิ เฮ้ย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 อย่าค้างดิ Minecraft แม่งมาค้างตอนแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้ตายกันแล้ว มาท่านผู้ชมผมเตรียมพร้อมมาแล้วแกตายแน่ skeleton ยินได้
เอ้าเฮีย
คือผมตีมันจะตายยังไงเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมจะตบมันหน้าแตกเลยอ้าวแล้วทำไมคุณนิวตกที่สูงแตกแล้วนะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
เกิดตกให้สูงตาย
แล้วมันตกได้ยังไงอ่ะ
ไอ้ว่าน้ำอยู่ดีก็ตก
โอ้ไม่ตั้งใจเล่นเลยตั้งใจเล่นหน่อยครับ
ฉันก็ตกเหรอ
นี่ท่านผู้ชมเราเจอ dungeon แมงมุมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูท่านผู้ชมนะว่าข้างบนมันจะมีอะไรหรือเปล่า
มาเลยเกี่ยวมา
มีรถไฟหรือเปล่ารถไฟ
โอ
เฮ้ยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก
้
bedrock เหมือนกันท่านผู้ชมนะ
โดนกระทืบเว้ย
เอาตายแมงมุมเหรอ อะไรเนี่ยคุณนิวโอ้ เอาโคมาทำท็อตแล้วผมก็เดินสำรวจต่อไป นี่ไงผมเจอบล็อก bedrock ทุกที่เลยนะในถ้ำเนี้ย เฮ้ยเจอหีบว่ะ
เอา โดนตะเกียวตี
มีที่เปลี่ยนชื่อท่านผู้ชมแล้วก็ท็อตเพียบเลยกับทอง ทำดาบทองดีไหมเนี่ย เอาวางทำไม โอเค สำรวจกันต่อท่านผู้ชม มันจะมีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรเลย ตรงนี้แหลกโคตรเยอะ
โอ้ย คิปเปอร์ระเบิดตาย
เอ้า ทำไมตายบ่อยไม่ใช่ creeper มันโดนไอ้ซอมบี้ทะเลฆ่าตาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดินมาตรงนั้นดิมันยังไงมันก็ไม่น่าจะตาย
กระโดด
100% นะถ้าลงมา
ลงไปใต้น้ำ
monster ไม่ได้เยอะขนาดนั้นในถ้ำเนี่ยมันสว่าง โอ้ยเจอหีบไปแล้ว
โอเค
เฮ้ย
อะไร
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
อะไรอะ
ซอมบี้ตัวเล็กท่านผู้ชม
เจอปลาวาฬเหรอ
ปาวาน
เจอโลมาเจอโลมา
อย่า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 ไอเตี้ยไอเตี้ย
เอ้ยลงมาเลยโลมาเดี๋ยว
ท่านผู้ชมเจอวิกฤตแบบนี้ให้ใจเย็นนะฮะแล้วก็วางบล็อกปิด วางบล็อกปิด
ก็ตาดาปุโต
วางบล็อกปิด ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไอเตี้ย ไอเตี้ยมันอยู่ไหนแล้วโอ้โหหายไปแล้วด้วยนะ ฆ่าผมเสร็จหายไปเลยนะฮะ ไม่ไปแล้ว เฮ้ย creeper
ไม่เอาของอ่ะ
ไป
เอ้ยทำไม่ไหวอย่างนั้นละ
ระเบิดดิแน่จริงระเบิดดิ ระเบิดเลย โอเค ผมไม่ไปที่ซอมบี้อ่ะ เนี่ยบล็อก bedrock เต็มแต่ผมไม่เจอกับเจ้าEnderman Deadrock อะไรนั่นน่ะ The Deadrock Enderman
ไหนของอ่ะ
ผมเอามาแล้วหาไปเถอะ ผมหมายถึงว่าคนนะหากล่องดูเผื่อทีในกล่องมันเผื่อในกล่องมันมีอะไรมั่ง อุ้ยตรงนี้เป็นที่ spawn งูตัวเล็กท่านผู้ชมหนีก่อนโอ้ my god หนีแล้วครับไม่อยู่แล้ว อุ้ย ปิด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  เฮ้ยแมงมุมตัวเล็กโคตรน่ากลัวพิษมันแรงมากนะแรงกว่าตัวปกติ10 เท่าเลย ก็ซิดนี้ไม่มีอะไรนะผู้ชมนะ เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีนะฮะ ตรงนี้ไปยังว่ายังไม่ไปเลยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้มาดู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 
เฮ้ยแป๊บนึงอ้อออกมานะ
มันติดมันออกไปได้มันติดบล็อก
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงอุ้ยโคตรน่ากลัวท่านผู้ชมดูดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย ตีเลยตีเลย อย่าเข้ามา
อยู่ไหนวะ
นี่ไงมันติดบล็อกอยู่
ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวผมต้องทำดาบทองฆ่ามัน เฮ้ย อย่าไปตีบล็อกนะให้มันติดแบบนั้นแหละเรานี่ไงฟาร์ม นี่เจอผมแน่ ท่านผู้ชมเจอว่ะตอนแรกผมคิดว่าไม่เจอแล้ว นี่ ฟันฟันอุ้ยดาบทองลดคนเร็ว เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยทำไมโหดจังวะ
เฮ้ยดาบทองแตกดาบทองโคตรกากท่านผู้ชมแนะนำให้ทำดาบเหล็ก ไหนลองขุดบล็อกดิมันจะวิ่งเร็วหรือเปล่า
โอ้โหไปแล้วกู
มันติดแยงมุมออกไม่ได้ มันไม่ทำอะไรเรานะรู้สึกว่า
มันติดใจไง
ใช่เหรอเนี่ยมันไม่ทำอะไรเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยมันทำ อย่าเอาเลยทำไมขังผมเนี่ย ปล่อยฉันออกไป ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมึงปิดไหม
อ่ะ
เปิด จะปิดทำไมวะแล้วเมื่อกี้ผมตีแล้วอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทางนั้นเป็นไงมั่ง
อยู่ไหน มันหายไปแล้ว มันไม่รู้ไปไหนแล้ว
แล้วของผมอะ
เราเก็บไว้ให้แล้ว
โอเค งั้นเดินออกมาเลย
โอเค
เฮ้ยมันยังไม่หายไปในโบหายไปแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ได้เหรอ โอ้ยโดนสเกลยิง
เฮ้ยเฮ้ย เออ มันหายไปแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตอนแรกผมเห็นมันอยู่ตรงเนี้ย เอานี่ไงมันยังอยู่เฮ้ยอย่าเข้ามา
ระวังระวัง
ช่วยเถอะท่านผู้ชมช่วย
ล่อมันลงลาวาเลย
เดี๋ยวกำลังเดินหนีมันอยู่เนี่ย เฮ้ยระวังระวังโดนลาวา ขึ้นไปดีขึ้นไปก่อนอย่าไปมองซอมบี้ ขึ้นไปขึ้นในบล็อก เฮ้ยเอาค้างเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันโดนน้ำไม่ได้ มันคือ Enderman นะท่านผู้ชมนะ คือแต่มันตีแรงมากมันตีทีเดียวตายอ่ะ
ใช่เหรอ
ลองให้มันตีดิวิ่งไปให้มันตีดิ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยซอมบี้ตัวเล็กหน่อยแน่ มาอีกแล้วเหรอมันไส้มากเฮ้ยตกลาวาเลย สะใจว่ะ monster เยอะมากเลยท่านผู้ชมว้าย
โอ้ยสเกล